เจ.เค. โรว์ลิง นะครับหายจากการติดเชื้อโควิด -19 นะครับ เจ.เค. โรว์ลิง นะครับเป็นนักเขียนหญิงชื่อดังชาวอังกฤษนะครับแล้วก็เป็นผู้ประพันธ์นวนิยายนะครับก็คือเรื่องแฮร์รี่ พอตเตอร์นะครับเผยเมื่อวันจันทร์ที่ 6 เมษายนนะครับเธอหายป่วยจากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยสมบูรณ์นะครับหลังการรักษานาน 2 สัปดาห์นะครับ เจ.เค. โรว์ลิง นะครับชื่อจริงก็คือโจแอน โจ โรว์ลิงนะครับเธอได้โพสต์ใน Twitter ส่วนตัวนะครับตลอดเวลา 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเธอมีอาการของการติดเชื้อไวรัสโควิดทุกอย่างนะครับแม้ว่าเธอจะไม่ได้รับการตรวจวินิจฉัยจากทางแพทย์นะครับและเธอยังได้แชร์คลิปวิดีโอเทคนิคการหายใจที่ช่วยให้เธอหายจากการป่วยอาการที่เลวร้ายนะครับโดยเธอได้รับคำแนะนำจากสามีของเธอนะครับซึ่งเป็นแพทย์อยู่ในอังกฤษนะครับ เจ.เค. โรว์ลิง นะครับวัย 54 ปีนะครับกล่าวว่าตอนนี้เนี่ยเธอหายจากอาการติดเชื้อโดยสมบูรณ์นะครับและต้องการแบ่งปันเทคนิคที่ได้รับคำแนะนำจากแพทย์นะครับซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆและไม่มีผลข้างเคียงที่น่ารังเกียจนะครับเหมือนที่เธอกำลังจะเล่าประสบการณ์ให้นะก็สามารถไปติดตามดูได้นะใน Twitter ส่วนตัวของ เจ.เค. โรว์ลิง นะครับใครที่เป็น แฟนคอนิยายในเรื่องของ Harry Potter น่าจะรู้จัก เจ.เค. โรว์ลิง ดีนะครับก็ก่อนจบคลิปนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งก็สามารถกดเพื่อรับฟังข่าวสารทางช่องของเราได้นะครับแล้วกลับมาพบกับการอัปเดตข่าวได้ที่นี่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ